เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ ข้าพเจ้านายสุเมธเชี่ยวชาญ ซึ่งสอนในรายวิชาฟิสิกส์ สี่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนผักไหมวิทยานุกูล อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ศรีสะเกษยโสธร ข้าพเจ้าขอเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากการเรียนวิชาฟิสิกส์จำเป็นต้องใช้ทักษะหลายอย่างในการแก้ปัญหา นักเรียนส่วนใหญ่ยังขาดทักษะหลายอย่างในการแก้ปัญหา โดยเฉพาะที่สำคัญคือ ทักษะการใช้เครื่องมือทางด้านวิชาฟิสิกส์ เพราะโรงเรียนหลายแห่งยังขาดอุปกรณ์ที่ใช้ในในการทดลอง ผู้สอนพยายามที่จะหาอุปกรณ์ที่จำเป็นในการทดลอง เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะที่สำคัญ เช่น ทักษะการพยากรณ์ ทักษะการวัด ทักษะการคำนวณ ทักษะการสื่อความหมาย ทักษะการลงความเห็นจากข้อมูล ผู้สอนจึงได้มีการจัดกระบวนการเรียนการสอนให้นักเรียนเกิดทักษะด้านวิทยาศาสตร์ โดยผู้สอนได้นำเรื่องการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม มาฝึกให้นักเรียนเกิดทักษะต่างๆ ดังที่กล่าวมาครับ เดี๋ยวเรามาลงความเห็นทักษะในด้านต่างๆนะครับ หนึ่ง ทักษะการด้านการพยากรณ์ ก็คือการตั้งสมมติฐานล่วงหน้า คือความสามารถในการคาดคะเนคำตอบล่วงหน้าของปรากฏการณ์สถานการณ์ ผ่านการสังเกต การทดลอง จากทฤษฎีหรือว่าสมการไว้ล่วงหน้า สอง ทักษะการวัด ในการวัดก็ต้องใช้เครื่องมัลติมิเตอร์ อย่างเช่นโวลต์มิเตอร์นะครับ คือความสามารถในการเลือก หรือว่าใช้เครื่องมือให้เหมาะสม ที่ทำการวัดค่าความต่างศักย์ไฟฟ้า ออกมาเป็นตัวเลขให้มีความคลาดเคลื่อนน้อยที่สุด สาม ทักษะการสื่อความหมาย คือความสามารถในการนำข้อมูลที่รวบรวมได้จากวิธีการต่างๆ จากแหล่งอื่น หรือนำมาจัดกระทำในรูปแบบต่างๆ เช่น แผนภูมิภาพ ตาราง เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจความหมายได้ง่ายขึ้น สี่ การทักษะการคำนวณ คือความสามารถในการนำเอาตัวเลขที่ได้จากการวัด ก็คือในการทดลองเรื่องนี้ก็คือมีการวัดค่าความต่างศักย์ไฟฟ้า แล้ว การทดลองมาจัดกระบวนการให้เกิดค่าใหม่ขึ้น เช่นการบวก การลบ การคูณ การหาร เพื่อสื่อความหมายให้ตรงกับความต้องการและชัดเจนมากขึ้น ห้า ทักษะการลงความเห็นจากข้อมูล ความสามารถในการอธิบายข้อมูลที่มีอยู่อย่างมีเหตุผลจากการทดลองโดยเชื่อมโยงบางส่วนอย่างมีเหตุและผล ซึ่งในการในส่วนการจัดการเรียนการสอน ก็ขอให้ท่านคณะกรรมการได้รับชมในวิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับ